สวัสดีครับวันนี้คุยให้ฟังเรื่อง พนักงานอัยการนี้ ที่เราเห็นคือร้อง ให้ตั้งผู้จัดการมรดก นะครับ ก็มีปัญหาว่า ทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าอยากให้สังเกตนะครับว่า พนักงานอัยการเนี่ยจะร้องขอต่อศาลตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ย มันจะมีแค่3เงื่อนไข ก็คือเงื่อนไขที่1นะครับ เมื่อทายาทเนี่ยผู้ที่ ต้องดำเนินการนะสูญหาย หรืออยู่นอกประเทศ หรือเป็นผู้เยาว์ อันเนี้ย มาร้อง ให้พนักงานอัยการเนี่ย ร้องต่อศาลเพื่อตั้งผู้จัดการมรดกได้ และในกรณีที่2ถ้าอ่านให้ดีมันหมายความว่า เมื่อมีการตั้งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเกิดปัญหาคือ แบ่งมรดกไม่ได้ทะเลาะกัน ตรงนี้แหละเขาก็เลยให้พนักงานอัยการเข้ามาดำเนินการให้ และอันสุดท้ายก็คือ ข้อกำหนดพินัยกรรมเนี่ยมันมีปัญหา อาจจะไปตั้งใครต่อใครแล้ว มันไม่อาจดำเนินการได้อาจจะไปตั้ง ผู้อะไรนะ ล้มละลายอะไรพวกนี้ ดังนั้นมันก็เลยย้อนกลับมาว่า ตามมาตรา11713เนี่ย พนักงานอัยการจะ อาศัยเงื่อนไข แคบๆแค่นี้แหละร้องเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ ก็คือ ไอ้คนที่ต้องดำเนินการนะมันสูญหายมันอยู่ต่างประเทศ มันเป็นผู้เยาว์มันก็ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขอันที่สองหลักๆก็คือ ทะเลาะกันเรื่องแบ่งปันมรดก มันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้ว ถ้าไม่ใช่เงื่อนไขเหล่านี้พนักงานอัยการร้องผู้จัดการมรดกได้ไหม ถ้ามองตามตัวบทผมว่าไม่น่าจะได้ นะครับ รวมทั้งถึงเห็น หนังสือของสำนักงานอัยการสูงสุดตอบมาว่ากำลังพิจารณาว่ามันเป็นการดำเนินการตามมาตรา 14 อนุ 3 มันก็ ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า 14 อนุ 3 เนี่ย มันเป็นเรื่องของการดำเนินคดีแทนหน่วยงานของรัฐ ท่านอาจจะหมายถึงตัวนี้ก็ได้มั้งนะ อนุ 10 ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่พนักงานอัยการอาจจะพิมพ์ผิดนะจริงๆมันเป็นอนุ 10นะครับเป็นอนุ 10สรุปง่ายๆตอนนี้ก็ยังมีปัญหากันว่า พนักงานอัยการจะไปร้องเป็นผู้จัดการมรดกเฉยๆเลยที่ไม่เข้าเงื่อนไข ตาม 1713 มันจะชอบไหมนะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับแต่ถ้าถามผมว่า ไม่น่าจะชอบ ความเห็นส่วนตัวนะ <laughs> ไม่น่าจะชอบ